ปลาขาว สมพัก หอยแครงน้ำจืดตัวนี้ หมักบัว มาอีหยังน่ะยาย หมักเบนบ่ โอ้บักแบนงามครับ อันนี้ผักอีหยังครับนี่ น้ำไม่หอดหรอบ่ยายอยู่บ้าน
ได้บอกคุ้งมาจุงเพิ่มดีถ้าบอกคุ้งกับเบิ่งเนี่ย
โอ้ได้หันหูมามื้อนี้
ฮะ
ได้หันหูมาวะ
หมูกับอันหลังมัน อันละ150ซื้อซอยแน่น
ข้างละ150บ่
เออ หลังก็150หมูก็150ไปเลย
โอ้ ดังก็150
จ้า550เลย บ่มีเขามื้อเนี่ยบ่คนบ่เฮ็ดให้
โอ้ มีหอดหนู
ปลาเผือกจ้าถุงละ80 บาท
โอ้อันนี้ปลาไอ้ปลาลีปลาตอนบ่
ปลาหน้าด้วยจ้าเด้อ แม่นปลารีปลาตอนต้นปลา ดุก
อันนี้ถุงยาบาทเลยยาย
ฮะ บอ
ต้มไม่โตเลย
80 บาทจ้ะ
อืม เห็ดปวกงามแต่ว่าเห็ด
เอาอะไรคะ เอาอะไรคะมาเร็วค่ะมาเร็ว
ขายยังไงขายไง ฮะ นี่
ได้ขีดสองขีดก็ได้
เบิ่งลูกสองกินอะไรมาเลย
ก็หลายดอกนั่นค่ะอีตัวหมุกใส่บักพริกดอง เอานี่สามแล้ว
3 ขีดบ่
เออขิงใหญ่
ปลาไหลปลาไหล
แม่จ้าพ่อ150
บรรยากาศตอนเช้าๆเช้าๆ
50 50 50
บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้ปิ้งหยังเนาะ ย่างนกขาย เอ้ยฝุ่น <laughs> ไอ้วัน ย่างนกขาย โอ้มื้อนี้ก็มีหลายเด้อพี่น้องเด้อ มีหลาย มีแมงมันพุ่นเนาะ เออมีแมงมัน มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อครับตลาดลาวบางบอน เห็ดออกคักมื้อนี้เห็ดหลายคัก
ไปจ้า20 บาท
โอ้อันนี้ถุงละ100บ่
แม่นาย แปดโลละค่ะ
โอ้ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
โตใหญ่
ตัวใหญ่ดีเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า ได้เอ้ย หอยอันบ้านเขานี่เอ้ยหอยนาหอย
หอยหน้าเอาไปออม
250ฟานฟานทอนมา250
มื้อนี้เฮ็ดหลายขนาดเลย เฮ็ดออกคักมื้อนี้ เฮ็ดน้ำแกงบ่
ชิ้นละ150ค่ะ เอาสองชิ้นจ้า ชิ้นไหนบ้าง
เฮ็ดน้ำแกงออกขนาดเลย
ชิ้นไหนบ้างคะ เลือกได้ถามได้นะคะ ยิ่งใหญ่เด้
อันนี้ยังปลาซิวาว
ปลาแปบ
ปลาแปบเนาะ
ปลาแปบค่ะปลาแปบ
ไปอเมริกาอยู่
เนี่ยข้าวเหนียวข้าวใหม่นะคะ หอยนาหอยปังจ้ากบเขียดค่ะ
มาละ20 บาท
ว่ายังมาขอได้แล้วบาท พูดนะ
โอ้ยเห็ดคักเห็ดออก
300จ้านี่งามหลายนี่ 350
เห็ด เห็ดออก
350
เห็ดออกคัก
ค่ะนี่จานละ100
โอ้อันนี้จานละ100จานละ100ก็พอตำปนอยู่ด้วยนะ
อุ้ยลอย
หน่อไม้ต้ม20 บาทนะคะหน่อไม้ต้ม
เริ่มคึกคัก ช่วง6 โมงนะพี่น้องนะช่วงนี้ ช่วง 6 โมง 6 โมงเช้า
เรียกเลยค่ะใกล้บ้านตรง200จ้ะ
โอ้นี่ขายเป็นตัวป่ะยาย
ค่ะขายเป็นตัวไปเลยเอาไปเลยเสียงค่าตาไข่ ให้เรียกเอาไม่ง่ายจ้ะ โอ้ย เจ้าเจ้า เรียกเลยค่ะปลาตองไม้สด
นี่คือบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าเช้า บรรยากาศตอนเช้าเช้า เห็ดออกคักเนาะ น้ำแกงขึ้นจะได้เห็ดออกคักเถอะวะ นี่ปลาซิวแก้ว ปลาซิวแก้วปลาซิวแก้ว โอ้ยบักหอย หอยปัง
วันนี้ได้4 หลอด100ค่ะพี่วันนี้โปรโมชั่นดีมาก
งามขนาดปลา
บริษัทดีเลนเลยไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ค่ะ ยาสีฟันดีเลนค่ะพี่วันนี้นะคะโปรโมชั่นดีเลยนะคะพี่วันนี้4 หลอด100 บาทค่ะวันนี้4 หลอด100เดียว มาจากบริษัทดีเลนเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ค่ะวันนี้นะคะโปรโมช่วยได้นะคะลูกค้า
โอ้หน่อไม้ถุงยาบาทงามแท้
วันนี้4 หลอด100เดียวค่ะพี่ลูกค้าต้องเลือกค่ะหมดแล้วหมดเลย
คู่ละร้อยบ่ โอ้งามคักว่ะ
วันนี้4 หลอด100เลยจ้ะพี่
มาใหม่ๆเลย งามๆเลยอ่อนๆเลยนี่
วันนี้ราคาดีโปรโมชั่นดี
มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ใครมีปัญหาเหงือกอักเสบมีอาการเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันช่วยได้ค่ะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าได้โปรโมชั่น4
คู่ละร้อยคู่ละร้อยนี่
หลอด100นะจ๊ะ
คู่ละร้อยคู่ละร้อย
วันนี้นะคะโปรโมชั่นดี
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาไอ้6 โมงกว่าแล้วพี่น้อง6 โมงกว่า
แบบมากๆค่ะใครมีปัญหาเหงือกอักเสบ
โอ้มีมื้อนี้มีข้าวเมาเนาะยายเนาะ
เลือดออกตามไรฟันช่วยได้ค่ะลูกค้า
กินได้ฟรีเลยเป็นบ่
ใครเป็นมานาร้อนในปวดฟันบ่อยๆช่วยได้นะคะ วันนี้นะคะพี่ๆได้โปรโมชั่น ลูกค้าซื้อวันนี้นะคะประหยัด
โอ้ยอุ่นเด้ใกล้ๆเตา
วันนี้นะคะโปรโมชั่น4 หลอด 100บาท
นั่งผิงกันหน่อยนี่มั้ง ผู้สาว กำลังมัดขาไอ้ มัดขานกอยู่พี่น้องเอ้ย ของหลายคือเก่าแล้วพี่น้อง พี่สาวก็มัดขานกไปทั้งทีละ ไปพี่น้อง6 โมงกว่าเด้อพี่น้องเด้อ6 โมงกว่าๆหอยหยังน้อเนาะ หอยปังบ่ หอยปัง โลจักบาทหอยปัง100มันขึ้นไปบางอาทิตย์เนาะ บางอาทิตย์ก็100กว่า หอยจูบ
บ่ค่ะ กิโล20 บาทจ้า
ขีดละ20โล200
จ้าเอาไปโลก็100
กบหน่อย โอ้ปลาตองหน้างามจังวะ
ของหน้าจ้า
ถุงละ30 บาทไข่พำ ไข่พำไข่พำ
จ้า เห็ดละโงกด้วยจ้าซื้อเห็ดละโงก
โอ้เห็ดออกคักเนาะ
ตู้ด้วยจ้าเด้อเห็ด
เห็ดออกคัก
เห็ดละโงกแถมผัก
เดี๋ยวว่าสิล่วงไม่พุ่นละ เดี๋ยวจะไปหาพี่น้องทั้งพุ่น หามาทิศทั้งพุ่นละเดี๋ยวแล้วทั้งพี่ก่อน
ไปถามไปได้จ้าเขาก็ได้เด้อ
ครับครับครับเดี๋ยวบอกให้
เอายังไง
อันนี้ห้อยยัง ไอ้จุจี จุจีบ้านเฮา เห็ดออกคักปีนี้ โอ้ย เห็ดคักเห็ดแน่เนาะ เบิ่งพี่น้องเห็ดละโงก
คิดเลขคิดเลข
กะละมังอร่อยบ่เนี่ย โอ้
100จ้า
โอ้ใส่ไปเลยกะละมังอร่อยบ่ติ
จ้า
โอ้
ให้เจ้าโลก็ได้ให้เจ้า50ก็ได้ตัก ตักให้ใหม่ก็ได้เด้อ
อันนี้ขึ้นในบรรยากาศตอน เช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดลาวบางบอน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับผมฝากติดตามมาเด้อครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ